วัยรุ่นวัยรุ่นยกให้เลย
เจ้าลาแล้ว
ลืมเลยที่เราเคยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่ามันมันเคยจริงน้องเราไม่มาซอยกว่าในซอยดาก็ก็เลยอกหักที่น้องบอกลาไว้ใจอ้ายในตัวเอง สงสารตัวเองที่มาก็ไม่กระแจยันแต่ว่าจริงมาเจงยันแต่ว่าเราก็เพลงยันโหกเพลงเพราะเป็นแม่อย่างที่ว่าจริงว่าจังบ่ได้บอกฟังสักคำรำพันแม่ห้างจะคอยแต่จะคอยได้ว่า โอ้นาที่ไอมาจากบ้านแม่นี่มันจะกี่ตัวเต็มมาน้องแม่ห้างจะบอกมีเป็นห้องนี้เป็นไอมาเสียงกันตาลอยที่ไอมาจะจอยลอยมาไว้ตีตายันไอตรงแม่ห้างไอตรงความบอกน้ำความและความเคยตอนมาเคยเคยพอเคยผ่าน ใจประกันไกลวิ่งหลอกบอกสิหมอยอมจะนำอยากทำตรงนั้นเปิดเผยกันเลยเนื้อชนิดแกเสือเรากันปัญหาประสบประการหลอกกันสุดทองทุกตอนทุกตา
บอกกันตอนที่กอดหมอนออกมา
บอกที่รุ่นเสียนอมาขอไปเป็นคงซักมาขอกับน้องที่น้องพอสนองนั้นนอเดียวปกติมาห้างมาเยี่ยมมาเล่นบักลีเอวก็ตาสั่น
มาแม่พ่อคุณไม่ได้พัสดุที่กา
โอ้นะอันแม่หางว่านั่นละพันโลกมาเดินเลิกคนนี้เป็นสดมาได้ไปขอเปรียวจะได้ยังมีบ้างมาเดินทางมาขอแฟนหมอลำผู้ลูกหล่อพันได้ออกแต่เขาไปซุกปัญหากับพ่อแม่แล้วสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่หาง ขอเสียงคนอยากเสียตัวดังๆเลยค่ะ อย่ากองที่มันอย่ารอมาขอไปเป็นของสักมาขอกับน้องที่ตามพอจะน้อง เอาตีมาห้างมาเที่ยวมาเล่นบางลีเอ็กตา
มาแม่พ่อคุณมาเล่น
เอวมาเอวมา
โอ้นาแม่หางว่านั่นละพันโลมาเดินเนื้อคนดีเป็นโสดมา
เฮ็ดหนามันเซ็กซี่นะแม่แจ็คกี้
แต่ดียอมมี
เฮ็ดเบิ่งดูเฮ็ดเบิ่งดู
มาขอแฟนหมอลำผู้ลูกหล่อพันได้ออก ได้ออกทำเป็นสุขวันทางก็บอกแค่นั้นสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่หาง
ศิลปินเราหลายคนไป เอาแม่เกียรติศักดิ์ครับ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับพักกินแล้วไม่เห็นมาหาโทร จิกจนมือชาไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงไม่เข้าใจเอาเปล่ารอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยเอาไม่นานแล้วก็โทรกลับมาเอาละวะเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบหลงฉันยืนเมื่อเขาพูดมา
เป็นอะไรเหรอ
ขอโทษนะครับแฟนคุณขอพับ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 แฟนคุณขอพับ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 แล้วตอนนี้เราหลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลยแฟนคุณใจน็อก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 แม่แม่สาต้อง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 รีบมารับก่อนค่อยไปเคลียร์กัน เล่นไม่ธรรมดา ผสมโซดา เป็นอัตราเจ้าของสุราขอพับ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 ได้เวลาขอพับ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 
นางเอกพ่อกล้าเรา พระเอกเจ้าสัวตาย นี่คือพระเอกหนุ่มหำหวาน แม็กเกียรติศักดิ์ ดูเขาละ
ทำเป็น
โมงแล้วทำไมไม่กลับ ทำอีกแล้วไม่เห็นมาหาไอ้โทรจิกจนละมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนที่ไม่เข้าใจกระเป๋า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยเอาไม่นานก็โทรกลับมาเอาละว่าเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มฉันยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ
ว่าเป็นอย่าง
แฟนมึงขอพัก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 แฟนมึงขอพัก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 แล้วตอนนี้เราหลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลยแฟนมึงใจน็อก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 แน่นอนสาต้อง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 รีบมารับก่อนค่อยไปเคลียร์กัน แฟนมึงขอพัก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 มึงขอพัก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 แล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยเอาแฟนมึงน็อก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 แน่นอนสาต้อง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 รีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน ร้านกำลังปิด
พาพี่น้องไปเที่ยวบุญบังไฟอยู่อีสานบ้านเฮา
คนมาเป็นตรงขอเสียงดังๆหน่อยเลย
โอ้โห
โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแรงก็ร่วงก็ร้อยฝนมาตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฝ่าขอฝน คนละที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่ถามไปดงโอ้โห ละนอโอ้โห ละนอพินยังโสดพี่ต้องยังโสดพี่ต้องยังโสดพี่ต้อง เฮายังเฮายังดงเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนละที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้โห ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังซึ้งที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อยมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนบอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแดงเป็นนุ้ยตกไว้อ้วยให้มันกล้วยเป็นหวีโอ้ เปลี่ยนไหมได้บ่ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแต่มาทุกข์มันตกกลับบ้านเฮาไม่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบ่ต้องกันสักคราวกลับคืนมาแล้วไม่ต้องสักทีโอ้ เสียงดังๆกะจังว่าสาวจำน้อยสมจะได้คอยเจ้าบ่เท่าคิดหอดเด้จนว่าใจปวดร้าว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 กลับว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บั้งไฟและด้วยกันปีก่อนไอ้ยังหำหอนน้ำเจ้าเด้อไอ้ยังหำหอนคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า คนอีสานบ้านเฮาสิเมื่อไปเล่นบ้าน ไปบ่ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังซึ้งที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อยมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนบอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแตงเป็นน้อยตกไว้ไว้ให้มันกล้วยเป็นดีโอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาก็ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบ่ต้องกันสักคราวกลับคืนมาแล้วไม่ต้องสักทีโอ้โห เละพอดี
ขนมบักตา
ขอบคุณครับ โอ้ยน้อง
เงินเข้าไปเบิดแล้วในแต่ขนมบักตา
พี่น้องปรบมือเป็นแห้งใจให้แน่ป้าเตยประโลดแฮว่าแกกี่
โอ้ยเตยกันว่ากระเทยหีออกเบิด
แน่ มันมันมียำเขายุติกันเลยเดี๋ยวนี้
เอานี่
นี่
กระเทยมีหีแทงเลยพง มึงอย่าเล่นกับกระเทยนะ
เอาไม่เคยเห็นกันเชียว
ส่วนมากกระเทยสุมือนี่ผมยาวสุรอสีหัวโปก
นั่น
ขอเสียงกระเทยลังสิตหน่อยแล้ว
เอาป้าลังสิตกระเทยหลายปานนี้ติ
หลายตอนกระเทยโรงงาน
เมื่อนี้พี่น้องมามวนนะครับให้พี่น้องได้มวนพี่น้องอยากมาเมาก็ขอให้พี่น้องได้เมาผู้ใดตั้งใจมาเสียโตก็ขอให้สุขสมหวังนะครับ
แต่ว่า แต่ว่าส่วนมาก กินเหล้าเมาแล้วมันจะมีสามสเต็ป
สเต็ปแรก
เมาไห้ห้า
สเต็ปที่สอง
นี่ละสามสเต็ป
เอาสิเมา
เมาไห้ห้า
ไอห้า
แต่ว่ากระเทยนี่เมาไห้มโน
เอากระเทยลังสิตเนี่ยมักมโนจะบอก
ถูกต้องมโนไปเองว่าเจ้าของเป็นผู้หญิงที่สวยถึงแม้ว่าหุ่นสิเป็นกระเทยคุ้ยกับซาง
เนี่ย มันถือใหญ่คอยทั้งคุณ
ไม่ได้พลาดพิงนะคะ
เออว่าไปยังดอก
เราเบิร์ดสร้างเราเบียร์เบิร์ดสร้างเบียร์สองฝากฟังพี่น้องมีเครื่องดื่ม
ครับ
บริการราคาเป็นกันเอง
แมน
มือนี้พ่อเบาหลายใหญ่ห้าง
เรามีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ปื๊ดชั่วโมงนึงกุฏิ
ก็นั่นแหละ
ปื๊ดกระเทยสิบออกค้อนหีบ่ตี
ยังพอท่านได้จุใจมืออื่นไปบางพี่
แต่ตอนนี้ก็ได้ยินกระเทยจมแล้ว
จมมาจังไหน
อีเครื่องเสียงใจเกินร้อยยังมาดังดีแค่แค่เต้นแต่ละเทียกันว่าหมอยเพิ่งเงือกเพิ่งเงือก
ออกตัวนี้จังหน่อยพ่อได้ลดเสียงลง
ขนาดลดเสียงร้องยังซ้ำนี่
อืม
พันเปิดเสียงขึ้นมาทันทีหีกระเทยว่าเป็นอันยูแล้วก็แล้วกัน ส่วนมากสิมิแต่นักศึกษาแถวนี้แถวมอรังสิต
อาจารย์เบียร์แล้วลงทุนออกตู้ไม่เบิร์ดครบเซตพี่น้องครับ
เออ แมน
ย้อนถึงดาวมาว่าเยี่ยมเสียงดังก็ดี
ห้ามตีบัตร
อาหามตีบันเนี่ยวันนี้จะนำพาพี่น้องแฟนๆมาเข้าสู่บรรยากาศงานเพลงลูกทุ่งช่วงที่สามครับน้องแนน
เออ